เพื่อนๆคุ้นๆกับเพลงเหล่านี้หรือเปล่า
โกเอาแครอทมาฝาก
วดาของแม่
งั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบ เพลงฮิตของวัยรุ่นอนุบาลแต่ละสมัย ใครเกิดทันเพลงเหล่านี้บ้าง ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย สิบ ชาชาชาทารัก
ชาชาชา ชาชาชา ชาชาชาถ้ารักออก
ใครคุ้นหูกับท่อนที่ร้องว่าอาชาชาชา อาชาชาชา อาชาชาชาทารักออกไป นี่ไม่เด็กแล้วนะ เพราะว่าเพลงนี้ผ่านมากว่าเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วแหละ โดยเป็นเพลงประกอบละครเรื่องชาชาชาทารักทางช่องเจ็ดในเวอร์ชันปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรียกได้ว่าวันเด็กเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทุกโรงเรียน ทุกตำบล ทุกจังหวัดต้องมีเด็กๆเต้นเพลงนี้กันอย่างแน่นอน พอเต้นเสร็จก็ได้ขนมเป็นถุงใหญ่เลยแหละ
Two three four and one สองสามสี่ห้าชาชาชา
เก้า เพลงเด็กดอยใจดี
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตา
เพลงฮิตที่ดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับเพลงเด็กดอยใจดีจากน้องไม้ป่วนเมือง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือผ่านมาแล้วกว่า สิบหก ปี ที่มีท่อนฮิตติดหูนั่นก็คือ
โกเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน
เชื่อว่าคนที่มีอายุหน่อยๆหลายๆคนอาจจะจำเนื้อเพลงนี้ได้ เพราะว่าปัจจุบันเพลงนี้ยังมีหลายๆที่เขาเปิดอยู่เลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงในตำนานเลยทีเดียว
แก่งของเธอจะแดง แดงมือสีแครอท
แปด จี่หอย
พร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย
เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าจริงๆแล้วเพลงจี่หอยของพี่เสดิร์ดต้นฉบับจริงๆแล้วมาจากกี่ดาวเพชรศิลปินจากฝั่งสปป.ลาว
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั้นสร้างสรรค์กันทัดวางในเวลา ว่าง
ต่อมาพี่เสดิร์ด ไมค์ ภิรมย์พร และข้าวทิพย์ธิดาดินได้นำมาร้องใหม่ เรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตฮอตมาตั้งแต่อดีต เพราะว่าเพลงนี้ผ่านมาแล้วมากกว่า สิบห้า ปี แต่ทุกวันนี้ยังมีคนร้องได้อยู่เลย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย
กันนั้นสร้างสรรค์กันทัดวางในเวลา
ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศ
เจ็ด ดาวมหาลัย
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่
ดาวมหาลัยเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำร้องโดยศิลปินสาวมาดเมกะแดนซ์เรียกได้ว่าเป็นเพลงเสียดสีสังคมเนื้อเพลงกล่าวถึงหญิงสาวบ้านนอกจากภาคอีสานที่สำเร็จการศึกษาจากชั้นม หก จากโรงเรียนบ้านหนองใหญ่เข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานครจึงเกิดทัศนคติว่าตนเองดีเด่นจนได้กลายเป็นสาวมหาลัยสังคมนิยมสุดๆไม่เห็นคุณค่าของความเป็นสังคมชนบทมีท่าทีรังเกียจหรือเรียกง่ายๆก็คือลืมกำพืชนั่นเองแต่สุดท้ายหญิงสาวดังกล่าวก็ถูกมารดาของเธอลงโทษเข้าให้สมัยก่อนเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วฮิตมากๆ
บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษา กินแต่ปลาร้าที่ไม่พลาเชื่อไว้ กินกบกินอึ่งกินแย้
หก รักต้องเปิดแน่นอก เป็นซิงเกิลของศิลปินกลุ่ม three two one featuring กับใบเตยอาสยามที่เปิดตัวมาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือเมื่อ เก้า ปีที่แล้วเป็นอีกหนึ่งเพลงแดนซ์มันๆของไทยที่ดังไกลในต่างแดนติด top chart เพลงที่สิงคโปร์ มาเลเซีย ไต้หวันพร้อมกับท่าเต้นสุดมันทั้งงานวันเด็ก สงกรานต์ กิจกรรมต่างๆ ห้างทุกห้างต้องเปิดเพลงนี้เลยทีเดียว
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจ
ห้า ลูกเทวดา
สาธุเทวดาฟ้าดินมื้อนี้ลูกสร้างมาขอลูก ลูกสร้างอยากได้ลูกหลายหลายขอประทานลูกให้ลูกสร้างจักคนในเถิดเจ้าค่ะ
ลูกเทวดาเป็นผลงานจังหวะสนุกสนุกโจ๊ะโจ๊ะดนตรีพื้นบ้านทำนองอีสานใต้เนื้อหาประชดประชันเปรียบเปยลูกที่ไม่เอาการเอางานดีแต่ขอเงินพ่อแม่ไปวันๆและชอบทำตัวเป็นเด็กแว้นซึ่งเพลงลูกเทวดาเรียกได้ว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการลูกทุ่งของไทยเลยทีเดียว นอกจากจะติดอันดับหนึ่งของคลื่นวิทยุแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์รถบรรทุก สติกเกอร์รถต่างๆ และเสื้อผ้าต่างๆก็ยังมีคำว่าโลโก้ลูกเทวดาเลย เรียกได้ว่าเป็นกระแสสุดๆ เพื่อนๆเกิดทันหรือเปล่าล่ะ
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
สี่ ทียี่สิบหก โบกโบกโบก
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลัง
เป็นเพลงเต้นมันๆประกอบภาพยนตร์เรื่องป้าแฮปปี้ชีท่าเยอะโดยเพลงนี้ร้องโดยมิสเตอร์ไบรอันที่เอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายซึ่งสมัยก่อนไม่ได้ฮิตในหมู่วัยรุ่นอนุบาลเท่านั้นทุกเพศทุกวัยเอาเพลงนี้มาเต้น cover dance กันลงโซเชียลกันอย่างสนุกสนานแถมยอดวิวใน YouTube ก็ถล่มทลายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านวิวเลยทีเดียว
โบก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  กโบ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 ก
สาม คาลิโปเกมอน
Ada Pokemon listrik Pikachu. Ada Pokemon.
เพื่อนๆจำท่อนนี้ได้หรือเปล่า โปเกมอนบีบมะนาวฆ่างู พ่อมึงตายอีมอยเห็นมึงนั่งตากลม โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวฆ่างู กูมาอุ่นขาหมู อย่ามาเบี้ยวเงินกู ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงภาษาอินโดนีเซียที่มีชื่อว่าคาริโปเกมอนขับร้องโดยเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีชื่อว่าไฟฮาซึ่งไอ้คำว่าโปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวฆ่างูจริงๆแล้วเป็นภาษาอินโดนีเซียที่หมายความว่าโปเกมอนเอ๋ยเจ้าอยู่ไหน แต่ด้วยความเป็นคนไทยก็เลยแกะเอาภาษาคาราโอเกะมาแปลเป็นภาษาไทยเลย ซึ่งมันไม่มีหรอกนะบีบมะนาวฆ่างูที่ไหนน่ะ
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu.
สอง แว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว เรียกได้ว่าในสมัยก่อน เทรนด์ไหนๆก็ต้องหลบไป เพราะเทรนด์ comedy brand เขาแจ้งเกิดกับผลงานเพลงแว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว ที่เปิดมาก็ร้องท่อนฮุกไปเลย หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย ที่ดังระเบิดสุดๆในประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า หรือเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า สามร้อยเก้า ล้านวิว
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริง
หนึ่ง ทรงอย่าง Bad Bad Boy จาก Paper Pants จะบอกว่ากลายเป็นเพลงชาติของเด็กวัยรุ่นอนุบาลก็ไม่ผิดสำหรับเพลงทรงอย่างแบดไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะมีหมู่วัยรุ่นอนุบาลร้องตามกันได้อย่างสนุกสนาน สาเหตุที่ทำให้เพลงทรงอย่างแบดกลายเป็นเพลงชาติเด็กอนุบาล ต้องยอมรับเลยว่าสื่อสังคมออนไลน์อย่าง TikTok ได้รับความนิยมมากๆในประเทศไทย เหล่าวัยรุ่นอนุบาลทั้งหลาย เมื่อได้ฟังเพลงนี้จึงติดหู รวมไปถึงบางจังหวะของเพลงนี้ก็มีความสอดคล้องคล้องจองกันกับการท่องสุดคูณด้วย จึงทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงติดหูเพลงสนุกสนานสำหรับเหล่าเด็กๆวัยรุ่นอนุบาล
อบคนทรงนี้ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad
เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปดังกล่าวนอกจากนี้เพื่อนๆคิดถึงเพลงไหนสมัยก่อนอย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยเดี๋ยวแอดจะรออ่านและอยากให้มี episode ที่สองก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันไว้ด้วยล่ะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอส พี วาย ด้วยนะและเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุน เอส พี วาย ด้วยการกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Thanks ได้ด้วยนะและเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ